ใครที่คิดว่าโตโน่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง สิบห้า กิโลเนี่ยว่ายากแล้ว มาลองดู สิบเอ็ด สถิติการว่ายน้ำในพื้นที่อันโหดจากทั่วโลกเหล่านี้กันก่อน เริ่มที่สถิติแรกการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำอเมซอนแม่น้ำแห่งสัตว์ร้าย เจ้าของสถิตินี้คือคุณมาร์ตินสเตรลวัย ห้าสิบสอง ปี ว่ายไปทั้งสิ้น ห้าพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลครับ โดยที่ระหว่างทางก็จะมีทีมคอยไล่ปลาปิรันย่า ซึ่งวิธีว่ายของเขาก็คือว่ายวันละ สิบ ชั่วโมงทุกๆวันนะครับ สถิติที่สองครับว่ายน้ำจากแอฟริกาไปยุโรป เจ้าของสถิติก็คือลุงมาร์ตินสเตรลคนนี้อีกแล้วครับ ใช้เวลา ยี่สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบหก นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที ลุงเขาจะฟิตไปไหนครับเนี่ย สถิติที่ สาม ว่ายน้ำจากคิวบาไปฟลอริดา เจ้าของสถิติคือคุณไดอาน่านะครับว่ายไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งระหว่างทางแกก็บอกว่าเจอแมงกะพรุนกับฉลามเพียบเลยนะครับ สถิติที่ สี่ว่ายจากเกาะแกรนด์เคแมนไปลิตเทิลเคแมน ผู้ครองสถิติชื่อคุณเพนนี่นะครับว่ายไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร แต่เสี่ยงมากเพราะไปอยู่ในทะเลแคริบเบียนก็เลยโดนแมงกะพรุนต่อยไป สาม ครั้ง สถิติที่ ห้าว่ายจากเกาะเอโรทาราไปนาซอ เป็นสถิติที่ครองโดยคุณโครอีแมคคาเดลว่ายไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร แถมโหดมากเพราะโดนแมงกะพรุนต่อยไปตั้ง สิบห้า ครั้ง สถิติที่ หกว่ายน้ำจากฝรั่งเศสไปอเมริกา เพื่อนฟังไม่ผิดครับ คนว่ายเป็นผู้ชายอังกฤษนะ